กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าอยู่ไทยลาวต่างประเทศพี่น้องพ่อๆกับช่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ลงมาเบิ่งพี่น้องอาเนยไทยพี่น้องเอ้ยไทยคู่ ว่าสิปลูกมะกะโพดบักแตงบักถั่วอะไรพี่น้องเอ้ย คู่ทีทีเนี่ยคือสิปลูกมะกะโพดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยทีทีนี่มะกะโพดมักที
ลุง สวัสดีปลุง
โอ้ยลูกสาว <laughs> ก็ลุงเบิ่งดูผม
นี่
ผมนาง
ปลุง
โอ้ยเราสิปลูกบ่ลูก
แต่ปลุง
เลย ตอนนี้พอเนยกำลังแก่ฝุ่นลงมาพี่น้องเอ้ย มันน้องเนยก็ลงมาก่อน ปลูกแคมหัวแคมป่านี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเอ้ยบ่ได้เฮ็ดเลยเนี่ย ได้หนังไม้
อืมอืม
ของอยาก เอ้ย มันบาดมือปู บาดมือไปหาไปง่ายๆเลยเลย เฮ้ยแม่ไปลูก
อืม
ไปลูก
คนไทยเป็นหล่องเป็นหล่องพี่น้องเอ้ย
ไปลุงเบิ่งที่ไปลุง นี่
ใช่ลูก
นี่
โอ้มากระโพดก็มีอีกอืมอืม
อีปืน
พอเลยครับผุ่นลงมาแล้ว แค่นี้แหละ เออเออจอดนี่แล้ว โอเคหอดละ เมื่อแห้งมาสั่น
มันคือนักแท้วะ
ปุ่นนักอะไร
บ่นพูดแห้งบ่
ปุ่นแห้งน้ำปุ่นเปียกน้ำ
เอาบ่เพียงพุ่นเปียก
ปุ่นแห้งมันก็ได้น้อยแหล้วกวดมันกระเบิดเลยในเดียวนะ
เราขี้งัวเปียก
พอน้องอันเนยก็โห้ยพุ่นพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อันเนยป้า ตะ นั่งเล่นกีดินสบายเลยพุ่น แล้วคือผมมาเล่นน้ำน้องอะลูก
โดเลย หน่อยเฮาห้า อีตามาอีนามา
อืม ว่าเอายังล่ะ โห้ยพุ่นส่งพุ่นพี่น้องเอ้ย
พี่บ้าพี่บ้า พี่บ้า
พุ่นห้องเพื่อนแล้วก็ส่งดินเนาะ
พี่บ้าต้อง
โอ้ มันกระโพดต้องทีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักที่บักโพด เอ้าง่ายมองอีกเลย
นี่ไปเลย้
โอ ยหลาน อืม
ส่งปุ๋ยเลยพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องส่งพุ่น <laughs> โอ้ยแล้วก็ส่งสกับขี้ดินนะเด้
ข้าจะดินมันบกแข็งมันไถง่ายอยู่
แม่นดินดินยังอ่อนอยู่
ไถปีนั่นแหละ คลองหน่อยๆนี่บ่ได้ใจอยู่แล้วกดลง
อืม
เป็นคลองอยู่ ไปขุดบ่ไหวดอกเพราะมันสิชุดพี่น้องเลย รถไทยจะตอกรถ
ไวกว่าบ่ เขาจะปลูกเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย ปลูกเมื่อนี้เลยเนาะ ลูกสาวว่าแตกกัน
ส่งฝุ่น
เพราะว่า น้ำมันน้ำขึ้นห้องขึ้นเต็มให้หน้าโลดนี่เด้ ฮะ งัวออกมายังไม่มีไผมาเลี้ยงเลยได้ หัวหัวใครออกมาดิ
ฮึฮึฮึ ฮึ
มีกิกิมาเลี้ยงบ่
คนเลย ฮึฮึ
ซ้อมบ่
ได้งัวพร้อมพี่น้อง ปลูกแล้วพี่น้องหลังจากขุดแล้วเนาะ
ปลูกแล้วพี่น้อง ปลูกใกล้สิแล้วเลยเลย <laughs> ผ้าเอาแห้งก็เริ่มไปให้ไปลุ่งเบิ่ง พอนี่ก็หากระคุดแล้วพี่น้องเลย
ปลูก
อืม ปลูกมะกะโพดนะตอนปลูกเราเพิ่นบ่ให้เว้าเราบ่ให้ยิงแขว
ได้ยิงเลย
เขาก็เลยบ่เว้าบ่ยังบ่ได้หนีบบ่เป็นหยัง สิหนีไปเด้อบาดนี้บ่เว้าแล้วพี่น้อง
ย่ามันบ่ย่ามันแขวห่าง ที่พวกใช่ ที่กันเลย บ่ได้จางสิบ่พอใช่ไหม ใช่ ว่ามันสิงามขนาดใดเนาะ เบิ่งมาชมเลย ว่ามาขึ้นพี่น้อง ปลาอยู่บ่เบี้ยบ่เบี้ย โอ้น้ำพาย ที่ปลูก
ให้ไปลงผ้า เก่งเลยไปลงเบิ่งครับปลูกอะไรอะไรวิ่ง
โอ้ โอ้ พูดนะพี่น้องปลูกแล้วได้ทาง โอ้ เป็นเอารถไถไถเอาเนาะอีแต๊กแต๊ก ไถไปเลยพี่น้อง ฮอดวางคันไว้พุ่นเด้อจกไว้ บ่ส่งสิพอแท้หาสี ไม่เหมือนจะพอ ปลาอยู่ ฮอดหันแหละเออยกใส่
เก่ง
น้องเนยมาใส่ บ่ลูก แล่นไปแล่นมา <laughs> เฮ็ดปลูก ยิงแค่ว่าวหั่นบ่
แม่อยากปลูกนะ
ทางแม่สิบอกวิธีปลูกงมคิดว่าแบบนี้งมว่าแบบ อืมอืมอืม
น้องอันเนยก็มาปลูกพี่น้องเอ้ย ยิงแก้วใส่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
น้องเนยก็มาปลูกด้วย น้องเนยมันสิถี่สิห่างวะ ยิงแขวใส่น้ำพี่น้องเอ้ย จะพออยู่แล้วเนี่ย บ่ส่งใช่
ที่ปลูกกับผ้าพี่น้องเกือบๆไปเลย
น้องอันเนย เกือกเอา คำน้องสิให้เลยลูก พาไปเบิ่งน้ำพายเนาะ เฮาก็จะพาไปดู น้ำพายต้นเข่าก็ยังเด้อพี่น้องเลย วันวันศุกร์จะต้องเกี่ยวทุ่งนะ ตัวเขาดำน้ำหลังเนาะอันนี้ข้าวเจ้า พี่น้องเอ้ย ก็น่าเข้ายังอยู่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำนอง ก็หูเลื่อยพี่น้อง งูนะพี่น้องเลื่อยไปนะ พี่น้องนะ เลื่อยน้ำพี่น้องนี่น้ำพาย นะ นี่น้ำนองนะ กุ้มพี่น้องยังมักหลาย
นี่ก็เอาพุ่นลงแล้ว เลยมาปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปยัง
เมื่อในคำ
คุณยาแล้ว
โอ้อันไหนกันนะ ดึงสอบพุ่นไม่พอนะแม่
เดี๋ยวในปลุง
<laughs> ปะลุงอันนี้สั่งให้ปะลุงเก็บเกิบให้แน่ว่าสันเก็บเกิบให้แน่ปะลุงว่าสัน <laughs> เขาจะว่า ปะลุงอยู่ไกลลูกปะลุงเก็บให้บ่ได้ดอก ป้าข้าวเจ้าพี่น้องกำลังห่วงแดงพี่น้องเอ้ย เขียวงามก็งาม กำลังห่วงแดงเลยเนาะพอดีเกี่ยวข้าวหน้าไต่ขึ้นมาเนาะ ก็เริ่มอยากซุกไปแน่แล้ว เพิ่นมันเอาเนยกำลังย่างขึ้นเมื่อพี่น้อง โมโหเสือหน่อยเมื่อบ้านแล้วบ่รู้จังไดเนาะ ภาษานีเอาเพิ่นน่ะ ก็ได้ยินเสียงหายบางได้หัน เอ้ยหัวโลนเอ้ยไอ้โลนโลน <laughs> ฮ่าฮ่ากิ๊กจะ พญาจอยอุ้มบังไก่บางอย่างก็กระถึกอยู่ หัวโลนต้นน้ำแต่เด้อหัวโลนนี่นะ หัวโลนไอ้หัวโลน ไอ้เชื่อน้อย สบายดีเร็วสบายดีครับยกมือขึ้นถูจ้าเลยลูกทู สบายดี หน้าก็ปุ่มบูมอยู่ อุ้ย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 
ตาน้อยตาน้อยตาน้อย
มาเด้อมาเด้อ
หักก็ดื้อนะ ปานว่าหูจักได้
มาเด้อมาเด้อ
อืมมันว่าหูจักเบิด ว่าบ่ให้
มาเด้อ <laughs> น่าอุ้มอุ้ยสั่งเด้ขั้นแขวเด้อย่ากัดได้ อย่ากัดหน้าอุ้มอูดำๆนั่นลูกนั่นนี่ เนอะ
เราหายมันซึ่งเบิ่งนะ
อืมหัวจักหายคือยังอ่ะเด้อสิพาน้องน้อยเสื้อเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยคำเลย อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อผักเบิงผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีสบายดีลูกบาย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 ยิ้มหวานเด้อไปแล้วไปเรื่อง ไปแล้วหัวเหลือมนี่